โอ้โอ ฉากใหม่เหรอ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป งานแต่งงานของฉันคืบหน้าไปได้เยอะพอสมควรแล้ว เนื่องจากฉันตั้งใจจะจัดเล็กๆ แต่เชิญแขกที่เป็นเพื่อนฝูง ก็เลยไม่ ก็เลยไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตมากมายนัก แต่เอาตรงๆ คนที่นี่แทบจะไม่รู้เลยว่างานแต่งงานจะต้องทำอะไรบ้าง ตอนฉันโทรไปหาออแก ออแกไนซ์จัดงานพนักงานถึงกับพูดว่า เราไม่ได้จัดงานแต่งมาเกือบร้อยปีแล้วต้องขอเวลาค้นหาข้อมูลก่อน ให้ตาย ฉันเกือบคิดว่าจะต้องจัดทุกอย่างเองแล้ว แต่สุดท้ายออแกไนซ์ก็ติดต่อกลับมาว่าจะว่ายินดีจะจัดงานให้ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีโบราณที่มีมาให้ยังคงอยู่ <laughs> ถึงศาลเจ้า ถึงศาลเจ้าจิ้งจอกฟ้าประทานแล้ว ยานเหาะมาจอดยังศาลเจ้าที่อยู่บนเนินเขาห่างออกจากตัวเมืองมาพอสมควร อาจจะเป็นเพราะมันอยู่ไกลและไม่ได้มาง่ายๆ ถ้าไม่มียานเหาะที่สามารถบินไต่ระดับได้สูง จึงไม่มีใครอยู่บริเวณนี้เลยสักคน บรรยากาศก็วังเวงวังเวงไงไม่รู้ รออะไรเล่า ย้ายก้นลงไปได้แล้วแม่คุณ พูดกับนายหญิงแบบนี้ได้ยังไง พูดจาให้มันดีหน่อยสิลุง พามาถูกแน่หรือเปล่าเนี่ยคุณเดวิด โอ้ยคะแนนแบกขึ้นอีกแล้วว่ะ ขออภัย งั้นเชิญนายหญิงย้ายก้นไปได้แล้ว ฉันจะรีบไปทำธุระต่อ ไหนจะต้องไปจ่ายตลาดหาของมาให้เธอทำอาหารปานีตอีก ว่าแต่พามาถูกที่แล้วจริงๆเหรอเนี่ย ถูกสิ ก็ที่นี่แหละคือสถานที่เก่าแก่เกือบจะที่สุดของอาณาจักรนี้แล้ว เป็นร่องรอยซากอารยธรรมจากมนุษย์โบราณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ที่ใกล้เคียงกับคำว่า ที่ใกล้เคียงกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว ฉันหันไปบอกศาลเจ้าตรงหน้าก่อนจะกลืนน้ำลายดังเอื้อก เพราะรู้ว่ามันดูศักดิ์สิทธิ์แบบว่าขลังๆยังบอกไม่ถูก เชิญไปได้แล้ว โอ้ย คุณเดวิดออกปากไล่อีกครั้ง ฉันก็รีบลงมาจากยานเหาะก่อนที่เขาจะถีบ <laughs> ฉันซะเอง แต่ยังไม่ทันจะก้าวเท้าถึงพื้นยานเหาะก็ออกตัวลอยไปขึ้นไปแล้ว เดี๋ยว มา โอ้โอ พบสาวงามหนึ่งอัตรา คว้าไว้ได้ทันพอดี ลาพาอะลาบถลามารับตัวฉันไว้ก่อนที่จะหน้าทิ่มไปกับพื้น โชคดีจัง ขอบคุณนะที่รักมาทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจเลยจ้า เยี่ยมเลยนายท่านช่วยสาวงาช่วยสาวงามไว้ได้ทันพอ พอเวลาพอดี ทำได้มากเจ้าลาบเอ๋ย ไม่มีรางวัลให้บ้างเหรอ เอาไว้คืนนี้นะจ๊ะ คืนนี้อีกละ อ๋อ หรือจะไม่ทำก็ได้นะ ได้ไง นี่เป็นเพราะเธอบอกจะยอมใส่ชุดนอน <laughs> ไม่ใช่ชุดนอน ชุดนางแมวป่าหรอกนะ ฉันถึงยอมโดดงานมาศาลเจ้าบ้าบออะไรนี่ด้วยนะ จุ๊จุ๊ไม่เอา อย่าพูดแบบนี้สิ ฉันเอามือจุ๊ปากแล้วก็หยิกเขาแรงๆ ซึ่งคงจะมากพอทำให้เขารู้สึก ว่าถูกสะกิด ทำไมอะ ฉันพูดอะไรผิด เรามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ไม่ควร ควรพูดจาดีๆนะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช่นะสิ แล้วนายสัญญาแล้วว่าจะทำตัวดีๆ ทำตามที่ฉันบอกทุกอย่างจำได้ไหม ได้สิจ๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวคืนนี้ฉันไม่ได้ เจอแมวป่าล่ะ ก็แย่เลย พอน่า สำรวมหน่อย คนบ้าลามกอยู่เรื่อย เมียว อยากให้คืนคืนนี้เร็วๆจัง เดี๋ยวนะ ลาบกรีดเหรอ ลาบกรีดใช่ป่ะทุกคน ถึงขั้นกรีดเลยเหรอเนี่ย บ้าไปแล้วนะหมอนี่ ว่าแต่เธอนัดฉันมาที่นี่ทำไมหรอ อ๋อ เราจะมาขอพรยังไงล่ะ ฮะ โลกที่ฉันจากมาน่ะ ก่อนที่คู่รักจะแต่งงาน พวกเขาก็มักจะไปขอพรไหว้พระ ไหว้พระไหว้เจ้าเพื่อเป็นความสิริมงคลต่อชีวิตคู่ แต่โลกของนายดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรทำนองนี้แล้ว ขนาดแค่คู่รักแต่งงานทั่วไปยังกลายเป็นเรื่องโบราณงานประเพณีซะงั้น ไหว้ขอพรเพื่อสิริสิเหอะอะไรนะนะ <laughs> สิริมงคลอย่ะ มันคืออะไร ก็ขอให้ชีวิตคู่ของเราราบรื่นยังไงล่ะ ลาฟังคำตอบก็ทำหน้าเหมือนจะหลุดหัวเราะออกมา โคตรจี้เลย <laughs> มีอะไรน่าขำหรอ มันตลกตรงไหนไม่ทราบ อย่าหัวเราะแบบนั้นสิ มันเป็นความเชื่อของฉันนะ โอเค โอเค แปลว่าเธอจริงจังกับเรื่องนี้สินะ แหงสิ ไม่งั้นฉันจะนัดนายมาที่นี่หรอ จริงจังมาก หยุดหัวเราะได้แล้วคนบ้า นายสัญญาแล้วนะว่าจะร่วมมือกับฉัน เรื่องงานแต่งทุกเรื่อง โห แต่เรื่องนี้มัน นายเคยได้ยินประโยคที่ว่าไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่หรือเปล่า นี่มันเป็นสำนวนที่เก่ามากแล้วนะ ตั้งแต่เราพิสูจน์ทุกอย่างได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ประโยคนี้ก็แทบจะอยู่ในศิลาจารึกอะไรเทือกนั้น ฉันได้แต่ถอนหายใจ ทำไงได้ ฉันกับเขาน่ะ เหมือนเกิดกันมาคนละยุค ลาฟ ถือว่าทำเพื่อฉันละกัน ฉันจะได้สบายใจนะ ก็ได้ก็ได้ มาเถอะ รีบเข้าไปที่ศาลเจ้ากันได้แล้ว ฉันลากลาฟเดินเข้ามาในบริเวณศาลเจ้าจิ้งจอก ซึ่งแทบจะเรียกได้ว่าปราศจากผู้คนอย่างแท้จริง มันทั้งเก่าและโทรมอันเนื่องจากขาดการดูแล หยากไย่ขึ้นรกเต็มไปหมด รูปปั้นหน้าจิ้งจอกที่ทำจากทองสำริดเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าพวกเรา แล้วฉันต้องทำยังไงบ้าง ก็คุกเข่าแล้วก็ขอพรให้ชีวิตคู่ของพวกเราราบรื่นอะไรเงี้ย หา เธอจะให้ฉันคุกเข่าต่อหน้ารูปปั้นสัตว์ประหลาดนี่อะนะ ลาฟ บอกแล้วไง อย่าพูดแบบนั้น ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เลยบ้า โอ๊ย นายช่วยอยู่เฉยๆแล้วทำตามที่ฉันบอกได้ไหม ทำไมอะ ยังจะถามอีก ก็นายกำลังลบหลู่ศาลเจ้านี้อยู่นะ แต่ฉันพูดเรื่องจริงนะ ฉันไม่เก็ตว่าการมาขอพรกับก้อนรูปปั้นหน้าจิ้งจอกบ้าๆนี่ จะทำให้มันเป็นสิริมังกืออะไรนั่นตรงไหน ลาฟ อย่าพูดแบบนั้น ฉันเอ็ดเขา น้ำตาแทบจะไหลแล้ว มีลางสังหรณ์ว่าการมาขอพรจะกลายเป็นหายนะยังไงไม่รู้ เอาตรงๆนะ ในความรู้สึกของฉัน นี่ไม่ต่างอะไรกับการมาอธิษฐาน อ้อนวอนต่อหิน ต่อก้อนหินก้อนดิน ซึ่งมันก็ไม่มีทางทำให้เธอสมสมความปรารถนาได้อยู่แล้ว ชีวิตคู่ของพวกเรา พวกเราต้องเป็นคนกำหนดเองดิ จ้า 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 หุบปาก แต่ว่าตอนนี้น่ะ ฮ่า ไม่รู้จะตอบอะไรเลยอะ หุบปากไปได้ปะลาบ ช่วยทำตามที่ฉันบอก ขอแค่ห้านาทีเท่านั้นนะ ขอร้องละ เออเออ เห็นแก่เธอหรอกนะ ลาฟยอมคุกเข่าลงไป แม้จะดูไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ฉันทำท่าประสานมือเป็นท่าไหว้ ไหว้ตรงอก แล้วแล้วพยักพเยิดให้เขาทำตาม เขายกมือขึ้นไหว้ แต่ปากก็พล่ามต่อไป ถ้าใครรู้ว่าท่านรองแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่มาทำอะไรแบบนี้แล้วก็ ไม่มีใครเห็นหรอกน่า อ่ะอ่ะ แล้วไงต่อ เอาล่ะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งที่นายนับถือ ฉันนับถือนางแมวยั่วสวาทพอจะได้ไหม โอ๊ย เออ ช่างเหอะ เดี๋ยวฉันอธิษฐานขอเผื่อ ขอพรเผื่อนายเอง นายอยู่เงียบๆก็พอแล้ว ฉันสั่งอย่างเหลืออดก่อนจะเริ่มอธิษฐานต่อในใจ เนื่องจากในโลกนี้ไม่มีธูป ฉันจึงจุดแค่เทียน จากนั้นก็นำของเซ่นไหว้คืออาหารประณีตเล็กๆน้อยๆมาวางไว้ตรงหน้า เธอรู้ใช่ไหมว่ารูปปั้นน่ะกินอาหารไม่ได้ ช่างเถอะนะ อยู่เงียบๆเดี๋ยวทุกอย่างก็เสร็จแล้ว เราจะได้กลับกันเลย ฉันหันไปบอกก่อนจะพนมมือไหว้รูปปั้นเทพจิ้งจอกอีกครั้ง แล้วก็ตั้งจิตกล่าวขอขมา อาหารปาณีตวันนี้ดูน่าอร่อยใช้ได้นะ ทำไมมองอย่างนั้นเล่า ฉันรู้สึกหิวหิวนิดหน่อย ยังไงรูปปั้นกินไม่ได้หรอก ให้ฉันกินดีกว่า ลาบ ฮ่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง พวกเขาต้อง พวกเราต้องถูกลงโทษแน่ๆ ฮ่า อะไรของลาบอ่ะ น่าหงุดหงิดอ่ะ